สวัสดีค่ะ นิตตี้จิตสัมผัสค่ะ ช่องนี้เป็นช่องที่เรานำเสนอทางด้านความเชื่อความศรัทธา สิ่งลี้ลับโลกวิญญาณ ประสบการณ์ที่เราได้พบเจอ และประสบการณ์จากการสวดพระคาถามหาจักรพรรดิ
วันนี้จะมาเล่าเรื่องโลกวิญญาณให้ฟังนะคะ หลังจากที่ได้สวดมนต์บทพระคาถามหาจักรพรรดิมาแล้ว เราก็ได้สังเกตและพิจารณาดูว่า โลกวิญญาณที่เราเจอเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้าง โลกวิญญาณ เขามาเขาไม่ได้มาทำร้ายเรา แต่เขามาเพราะว่าเขาอยากจะให้เราช่วย อยากจะขอบุญให้เราเนี้ยแผ่บุญให้เขา โลกวิญญาณ วิญญาณมาจากคน ก็จะมีทั้งวิญญาณที่ดื้อแล้วก็วิญญาณที่ไม่รู้เลยว่าการที่รับบุญกับหลวงปู่ทำยังไง จึงจำเป็นต้องบอกให้เขานั้นสาธุ บอกให้เขารับบุญจากหลวงปู่ด้วยที่นิตตี้ทำการ ปรับภพภูมิให้กับ บ้านของญาติธรรม หลายๆบ้านที่ผ่านมา บางดวงจิตวิญญาณก็ไม่รู้เลยว่านี่คือเขาทำอะไรกันแล้วเขาไปไหนกันไม่รู้เลย พอหลังจากที่ปรับดวงจิตนี้ไปแล้วยังมีดวงจิตอื่นโผล่มาในบ้านหลังเดิมนะ ไม่ใช่ว่าที่อื่นนะ เขาจะโผล่มาเหมือนประมาณว่าอยากจะไปอ่ะอยากรับบุญอยากไปเราก็ต้องขอหลวงปู่ให้ท่านปรับภพภูมิบ่อยๆ เพราะว่าบ้านหลังนึงเนี่ยจะปรับหลายครั้งมาก และประสบการณ์ของพี่นิตตี้ที่เจอทางด้านของโลกวิญญาณตั้งแต่เริ่มสวดมาเลยเนาะ เราก็จะสัมผัสได้เลยนะคะว่า มีวิญญาณมาเยอะมากทั้งวิญญาณจากสัตว์วิญญาณจากคน
ติดตามมา จากในขณะที่
นั่งรถผ่าน แล้วเราแผ่บุญก็คือการแผ่บุญคือการสวดมนต์บทพระคาถามหาจักรพรรดิ ที่เราได้ ตั้งสัจจะไว้แล้วว่าเราจะขอแผ่บุญตลอด 24 ชั่วโมงโดยการที่อาราธนาบารมีรวม ของหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญเป็นที่สุดให้ท่านปรับภพภูมิ ทุกสถานที่ที่พวกเราไปทุกเส้นทางที่เราผ่าน หลังจากนั้นแล้วเราภาวนาก็คือท่องคาถามหาจักรพรรดิอยู่ในใจนี่แหละ ทางด้านของวิญญาณเนี่ยเขาจะรับบุญได้เลยนะคะเพราะบางทีวิญญาณเยอะมากเลย เขารับไม่ทัน เรานั่งรถผ่านเนี่ยมันเร็วมากเขาพากันมาตามพวกเรามานะคะตามมาที่บ้านเลยไม่ว่าจะเป็นวิญญาณจากสัตว์วิญญาณจากหมูวิญญาณจากไก่อะไรต่างๆก็แล้วแต่เขาจะตามมา อย่างตัวของพี่นิตตี้เองเนี่ยนั่งรถผ่านเป็นร้านขายหมู เขาจะเป็นช็อปขายหมูใช่ไหมพวกเนื้อสัตว์เนื้อหมูพวกเนี้ยเราก็ แผ่อยู่แล้วแหละเราท่องอยู่แล้วแต่พอกลางคืนมาเขามาเต็มเลย สื่อสัมผัสตรงณตอนนั้นเนาะ หลวงปู่ท่านก็สื่อมาว่า ดวงจิตวิญญาณต่างๆเหล่านี้เขามาจากร้านขายหมูแห่งหนึ่ง เขามาเยอะมากมาขอ ความช่วยเหลือ มาขอให้หลวงปู่แผ่บุญให้พวกเขาปรับภพภูมิให้ ในการปรับภพภูมิ ขณะที่กำลังสวดมนต์อยู่นี้แหละ เราก็ขอหลวงปู่ให้ท่าน น้อมบุญแผ่ไปถึงดวงจิตวิญญาณสัตว์ต่างๆเหล่านี้ ให้เขาได้ไปสู่สุคติ ขอหลวงปู่เมตตาด้วยเถิดเจ้าค่ะ ปรับภพภูมิส่งดวงจิตวิญญาณสัตว์ต่างๆเหล่านี้ให้เขาได้ไปสู่สุคติด้วยเถิด แล้วเราก็สวดมนต์ของเราไป ถ้าวิญญาณเยอะก็ให้เราสวดนานๆนะคะ สวดเป็นชั่วโมงเลย เขาจะค่อยๆถูกปรับไปนะคะ อันนี้เป็นทางด้านของวิญญาณที่เราเจอ เวลาที่เขาตามมาที่บ้าน แต่เขาเข้าในบ้านไม่ได้นะคะ เขาจะอยู่นอกบ้าน อยู่เพื่อที่จะรอรับบุญจากหลวงปู่ในเวลาที่พวกเราสวดมนต์กัน ช่วงเวลา สองทุ่มครึ่งนี่แหละ แล้วถ้าบ้านไหนนะคะ สวดมนต์ทุกวันเลย ช่วงเวลาเดียวกันทุกๆวันเนี่ย เขาจะมารอทุกวันเลยนะ โลกวิญญาณ เพราะว่าเขาได้รับบุญจากหลวงปู่ เขาก็จะมา ที่พินิตี้สัมผัสได้ เขาจะมากันแต่งตัวสวยงามมาก เขาจะมีตะกร้าตั้งแต่เหมือนสมัยก่อนน่ะ เขาจะหิ้วกันมา รออยู่หน้าบ้านเรา รอเพื่อที่จะได้ทำบุญกับหลวงปู่ในช่วงที่พวกเราสวดมนต์กัน ในขณะที่กำลังสวดมนต์อยู่นั้นเนี่ย ก็ได้รับกระแสมาเนาะว่า โลกวิญญาณต่างๆที่เขามาเนี่ย เขามาเพื่อที่จะมารับบุญจากหลวงปู่ เขารับบุญแล้วเขาก็ไป แต่ทีนี้มีคำถามเนาะที่ว่าหลายๆคน เอ๊ะ ทำไมวิญญาณ เราสวมพระอยู่เนี่ย ทำไมวิญญาณถึงเกาะเราได้ หลวงปู่ไม่ได้เบนกระแสวิญญาณออกจากเราไปเหรอ ทำไมวิญญาณจึงเกาะเราแล้วก็ทำร้ายเรา หรือว่าวิญญาณทำให้เราเจ็บป่วยได้ ทั้งๆที่ท่านได้ทำการป้องกันไว้ให้แล้ว ก็จะมีแบบนี้นะคะทุกคน ถ้าวิญญาณเนี่ย ถ้าหลวงปู่พิธีการป้องกันวิญญาณร้ายเข้ามาในบ้านเราแล้ว วิญญาณต่างๆก็จะไม่สามารถเข้ามาในบ้านเราได้ วิญญาณร้ายนะ แต่ถ้าเป็นทางด้านของวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรของเรา ถ้าเขาเกาะมาตามตัวเราแล้วเนี่ย เขาเกาะธาตุขันธ์เรามา เขาสามารถที่จะเข้ามาในบ้านเราได้เลยค่ะ มานอนเล่นตีลังกาอยู่ในบ้านเราได้เลย มาทำให้ธาตุขันธ์ของเราเจ็บป่วยได้ เพราะว่าเขาเกาะร่างกายเรามา จะทำให้เรารู้สึกว่าเราหนักไหล่หนักหลังปวดแข้งปวดขาปวดหัวปวดอะไรก็ว่าไป นั่นคือเรามีวิญญาณติดตามมา แต่ถ้าวิญญาณที่เขาไม่ได้เกาะตามตัวเราเนี่ย เขาเกาะมาตามรถ เวลาอย่างเช่น เวลาที่เราไปวัดเนี่ย กลับมาจากทำบุญอย่างเงี้ย วิญญาณจะตามมาเยอะมาก แต่เขามาถึงบ้าน เขาเข้าบ้านไม่ได้ แค่รถวิ่งเข้าประตูบ้านมาเนี่ย ถูกปลดให้ลงอ่ะ คือไม่สามารถที่จะเข้ามาในบริเวณบ้านของเราได้ เวลาสวดมนต์เนี่ยต้องน้อมหลวงปู่ให้ท่านเนี่ยปรับภพภูมิ ส่งทุกดวงจิตวิญญาณที่เขาติดตามเรามาไม่ว่าจะมาจากไหนก็แล้วแต่เราอาจจะไปทำงานหรือไปไหนมาไม่รู้แต่พอกลางคืนน่ะให้เราสวดมนต์น้อมขอหลวงปู่ปรับภพภูมิส่งดวงจิตวิญญาณทุกภพทุกภูมิที่อยู่บริเวณรอบๆบ้านของเราหรือทุกภพทุกภูมิที่ติดตามเรามาทุกดวงจิตวิญญาณเราจะมองเห็นหรือไม่เห็นก็ตามให้เราแผ่แบบนี้เรื่อยๆทุกวันนะคะทุกคนมันจะทำให้บ้านของเราเนี่ยปลอดภัยปลอดภัยจากวิญญาณต่างๆปลอดภัยจากอันตรายด้วยนะ ซึ่งในส่วนของตัวพินิตี้เองก็ได้ ทำแบบนี้เรื่อยๆมาตั้งแต่เริ่มสวดมาแล้วค่ะ เวลาที่เราออกไปข้างนอกหรือไปไหนมาไหนมาเราจะรู้สึกว่าเราหนักตามไหล่ตามตัวเวลาสวดมนต์หลวงปู่ท่านก็จะสื่อเมตตาว่าให้เราแผ่บุญคือน้อมบุญถึงทุกดวงจิตทุกวิญญาณทุกภพทุกภูมิที่อยู่รอบๆตัวเรานี่แหละให้เขาได้รับบุญแล้วเขาจะถูกปรับภพภูมิไปแล้วเราทำแบบนี้ทุกวันทุกวันทุกวันค่ะวิญญาณที่เขาติดตามเรามาเขาจะไม่ได้มาทับถมอยู่กับเรา เราก็จะไม่เจ็บป่วยเพราะว่าวิญญาณเหล่านั้นถูก ปรับภพภูมิไปเรื่อยๆค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะคลิปนี้พี่นิตตี้ต้องขอลาไปก่อนหากว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่างไรก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่นิตตี้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ